นี่เพื่อนๆ <laughs> ทำใจมากนะเนี่ย ไม่อยากเก็บ <laughs> อยากให้มันแก่กว่านี้หน่อย เนาะเหมือนพวกนี้นะอยากให้มันอยู่อีกหน่อยเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะเนี่ยมันยังไม่แต่พวกนี้ได้แล้วเนี่ย อันนี้เอาไว้เม็ดนี่ เนี่ยอย่างอันนี้นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ขั้นตอนในการปลูกกระเทียมของยาย บางคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆเนาะเพื่อนๆเออปลูกยังไง เออยายก็นึกว่าเขารู้กันหมดทุกคนแล้วเนาะ เนี่ยก็เอากระเทียมอย่างนี้แหละกระเทียมหัวนี่แหละมาก็มาแกะ เนาะ มาแกะแล้วก็ไปเป็นเนี่ยไปปักไว้เป็น เป็นหัวเป็นหัว แต่บางคนเขาจะมาตัดตรงเนี้ยตัดจุกมันให้มันขึ้นไวหน่อยแต่ยายไม่สนใจยายเอาแบบง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนี่แหละ ไม่ต้อง เรื่องมากเนี่ยยายก็จะแกะ แกะแล้วยายก็จะเลือกเอาแบบว่า หัวที่เหมาะสม พอประมาณ เนาะ หัวที่เหมาะสมพอประมาณใหญ่มากยายก็เอาไว้กินเสียดาย คือเอาไว้ใหญ่มากกับเล็กเอาไว้ใหญ่มากกับเล็กเอาไว้กิน เอาไปปลูกเอาแบบว่าพอดีพอดีเนาะเนี่ยเล็กก็ไม่เอา เพราะว่าเรามีเยอะเนาะถ้าเกิดเราไม่มีก็เวลาเราซื้อเข้ามาเราก็เอาหมดนั่นแหละ เนาะมันอันนี้เนี่ยมันอันนี้ก็เอาไว้กิน ตอนแรกๆที่ยายซื้อมาโอ้โหสามหัว สามหัว หัวละสิบบาทอะไรเงี้ยยายก็ต้องเอาหมดตอนที่เรายังไม่มีเนาะที่ซื้อมาปลูกตอนนี้เอาของเราเอง เอาของเราเองเราก็ เลือกได้ที่เหลือเราก็เอาไว้กิน เนาะแล้วแต่คนขยันนะขยันก็จะตัด ตัดจุกหน่อยอันนี้ยายไม่ตัดเด้อ ยายเอาแบบ นี่ยายแกะแล้วแหละถ้ายายมาทำให้ดูเฉยๆกลัวเดี๋ยวคนถามอีก นี่ไปปลูก นะ ไปไปปลูกกัน จะพาไปปลูกนะคะปลูกกระเทียม เพื่อนๆมาทำการปลูกกันนะคะ แต่ยายจะเอาปกติจะเอาผักชีลาวโรยไปโอ้ยผักชีไทยโรยโรยไปมัวในนี้แต่ปีนี้ยายจะโรยระวังตัวนี้เพราะว่า ตัวนี้มันถอนกินก่อนเนาะไอ เขาเรียกอะไร กระเทียมหอมกระเทียมญี่ปุ่น เอ๊ยยายเคยมาโรยไว้แถวๆนี้ มันไม่ขึ้นเนาะ เนอะไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่านะปลูกช้าไปปีนี้ ปลูกกระเทียมก็ไม่มีอะไรมากนี่ ปลูกกระเทียมเมืองนอกง่ายง่ายเพื่อนๆน้ำก็ไม่ต้องรด เห็นไหมเนี่ย ยายก็จะขุดอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ลงไป จริงๆคนอื่นยายเล่าให้ฟังเนาะเขาตัดจุกตัดอะไรยายไม่ตัดหรอก นี่นะคะ ก็รอแต่ปีหน้าก็มาถอนกินอย่างเดียวแหละทีนี้ อืม <laughs> รอปีหน้ามาถอนกินอย่างเดียวเลย สวยนะลูกสวยนะลูกอุตส่าห์คุย <laughs> อุตส่าห์คุยสวยนะลูก นี่ก็ปลูกอย่างเงี้ย เดือนตุลานะคะ กลางกลางเดือนตุลาเพื่อนๆ อันนี้ยายจะไปพฤศจิกาแล้ว <laughs> ไม่ได้ปลูก ปกติเวลานี้นะมันขึ้นมาตั้งขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ช้าไป มันช้าไปเนี่ยแถวนี้เดี๋ยวจะเอา เอ่อไอ้นั้น โรยโรยทิ้งไว้ โอ้นี่ไง ผักชี แต่เล็กๆขนาดนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพื่อนๆมันต้องโตได้ขนาดนั้นก่อนมันถึงจะรอด เนี่ยเอาขนาดนี้ก่อนนี่ อันนี้ก็ เอาไว้อย่างนี้แหละ เนาะ มาในใหญ่ขอปลูกก่อนเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวขอปลูกก่อน อยากกินเดี๋ยวจะถอนเอาสักเดี๋ยวจะถอนเอาสักหัวหนึ่งแล้วก็ไปตัดกะหล่ำมาหัวหนึ่งแล้วยายจะไปคั้นส้มผักอยากกินส้มผัก นี่เอาหัวใจต้นใหญ่ๆอวบๆเนี่ย เนาะ ไปคั้นส้มผักอันนี้มันก็จะคล้ายๆหอมใหญ่เนาะ ครึ่งหอมครึ่งกระเทียมนะเออก็อร่อยดี หวานๆไม่ฉุนมากเหมือนเหมือนหอมอะนะอืมอร่อย ปีนี้ปลูกน้อยเพราะว่า <laughs> ยายเพาะ บางทีก็ซื้อเม็ดบางทีก็ซื้อเอ่อพันธุ์กล้าเข้ามานะปีนี้ไม่ได้ซื้อพันธุ์กล้าก็เลยเพาะเอาเองมันก็เลยช้าหน่อยเนาะอืม เสร็จแล้วเพื่อนๆได้ห้าร่องนะคะ นี่ ยายก็จะเอาตัวนี้มาให้นั่นไว้จะได้รู้เนาะเนี่ย หนึ่งร่องสองร่องสามร่องสี่ร่องห้าร่อง นี่เสร็จแล้ว ป่ะทีนี้ยายจะไปเอาดินใส่กระถางปลูกไอ้นั่น เอ่อขึ้นช่าย เพื่อนเอามาให้เนาะเอาไปไว้ในห้อง นี่ ขึ้นช่ายไทยสวยๆนี่เขา มันมีเม็ดด้วย มันเม็ดมันร่วงอยู่ในนี่แหละเผื่อมันจะขึ้นเดี๋ยวยายเอาดินใส่กระถางก่อนเดี๋ยวจะเอาไปไว้ในบ้าน นะเอาไว้เก็บยำกิน นี่นะคะ เอาไว้ยำกินโอ้ยวันนั้นยำอร่อยอร่อย มันเป็นขึ้นช่ายมาจากบ้านเราเนาะ ขึ้นช่ายไทยเรา ยายจะเอาไปไว้ในกระถาง เอาไว้ในบ้านเอาไว้ในบ้าน เอาไว้เด็ดกิน ยำกิน อุ้ยนี่มันแก่แล้วมันมีเม็ดแล้ว เอาลงไปฮะเพื่อมันจะ เพื่อมันจะเกิด ไป เดี๋ยวจะไปตัดกะหล่ำปีหน่อยอยากกิน เขาเรียกว่าอะไรนะอยากกิน ส้มผัก กินส้มผักไปตัดกะหล่ำก่อน <laughs> โอ้ยเพื่อนๆ <laughs> ตัดไปตัดมาตัดตัดเรียบร้อยแล้ว แม่ไม่ได้กดคลิป น่าเสียดาย โอ้ยดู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 หนูมันกิน หนูมันกินฟักทองยาย ดื้อจริงๆเลยหนูนี่ เนาะดูดิ ยายต้องเก็บไว้แล้ว ไม่ไหว ต้องเก็บไว้แล้ว โอ้ย ดักก็ไม่ได้ ไปนี่เหลืออยู่สองหัวกระหล่ำมันไม่เป็นไรหรอกเอาไว้อย่างนี้มันอยู่ได้นาน นี่เดี๋ยวจะไปถอนไอ้นั่น ไปถอนไอ้นั่นหน่อย ไปทำคั้นส้มผัก สำรวจดูอันอื่นก่อน อันอื่นมันยังดูอยู่ดีมีแหงเนาะ อันนี้ก็ยังอยู่ดีอยู่ ว่าอยากเอาไว้อีกน้อยให้เขาแก่หน่อย อันนี้ อันนี้ก็ยังดีอันนั้นก็ยังดี อันนู้นหนูนอันนู้น โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวมัน โอ้ยเดี๋ยวมาเก็บดีกว่าเอาไว้ก็ ไม่ได้แล้วละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ วันนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ อากาศดีๆเอ้ย ไป ไปถอนเอาไอ้นั่นหน่อย ไปคั้นส้มผัก อยากกินส้มผัก ต้นนี้ดีกว่า ใหญ่ดี นี่จริงๆมันต้องขุดลงลึกๆมันจะได้ขาวสูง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 ขึ้นไปเนาะ อืม นี่ เดี๋ยวไปกินส้มผัก ยำปลากระป๋องแฟนยายก็ชอบกินนะยำไอ้คั้นส้มผัก เนาะ ดูอากาศ <laughs> เริ่มมืดมาอีกแล้วเมื่อกี้แดดออก พระเพื่อนๆยายจะไปเอาเก็บฟักทองเลยดีกว่า เดี๋ยว ว่าจะเก็บพรุ่งนี้เดี๋ยว เผื่อฝนตกเผื่ออะไรเดี๋ยวไปเอารถเข็นมาใส่ก่อนนะ จะเก็บฟักทอง มาเก็บฟักทองกันเพื่อนๆอุตส่าห์จงไว้ตั้งบักต้น เก็บทั้งเสียดายบางอันก็ยังไม่แก่บางอันก็แก่แล้วเก็บทั้งเสียดายนี่เพื่อนๆ <laughs> ทำใจมากนะเนี่ย ไม่อยากเก็บ <laughs> อยากให้มันแก่กว่านี้หน่อย เนาะเหมือนพวกนี้นะอยากให้มันอยู่อีกหน่อยเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะเนี่ยมันยังไม่แต่พวกนี้ได้แล้วเนี่ย อันนี้เอาไว้เม็ดนี่ เนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มแก่เนาะทำใจทำใจไม่อยากเก็บแต่ก็ <laughs> สู้หนูไม่ได้เนี่ยอันนี้อันนี้เอาไว้ก่อนแต่ว่าเอาไว้ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้พี่หมื่นมารื้อหมดเนี่ย <laughs> ก็เห็นเราเก็บแล้วนะแฟนยายเห็นยายเก็บแล้วนะเฮ้ย อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเขามารื้อไปหมดแหละเนี่ย ป้าเพื่อนๆแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ <laughs> แดดแดดออกอีกแล้ว